สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวที่สําคัญที่สุดจะเป็นที่ไหนนั้นไปชมกันเลยสถานที่ท่องเที่ยวที่ท่านชมอยู่ในขณะนี้คือปรา,าสาทปร,า,า,ตา,า,ปรทาติสลาวาเมืองปรา,าติสลาวา,ปร,า,า,า,วาประเทศสโลวาเกียปราสาทปราติสลาวาเมืองราติสลาวาประเทศสโลวาเกียเป็นอาคารสีขาวทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่บนเนินประตูประดับรูปปั้นเชิงสัญ,ญลักษณ์แบบบารกลานกว้างหน้าปราสาทและรูปปั้นสุดถลุหน้ายอดมา้าทั้งหมดเป็นเอกลักษณ์ ของปราสาทปราติสลาวาปราสาทปราติสลาวาเป็นแลนด์มร์กสำคัญของประเทศสโลาวาเกียตั้งอยู่บนเนินเขาริมแม่น้ำดานูมองเห็นได้ทั่วเมืองสร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่9และได้รับการบูรณะใหม่อย่างงดงามในศตวรรษที่20สิ่งที่น่าสนใจคือ 1. สถาปัตยกรรมแบบบาโรคเรเนซองเป็นอาคารทรงสี่เหลีย่ยมพร้อมหอคอยสี่มุมเป็นเอกลักษณ์มาก 2. ประตูชัยและรูปปั้นนักรบเช่นเบรโรเกตและรูปปั้นกษัตริย์ซอวาโต้ปลุก3พิพิธพภัณฑ์ประวัติศาสตร์สโลวาเกียภายในปราสาทมีนิศรศการโบราณวัตถุและของสะสมทางประวัติศาสตร์4จุดชมวิวเมืองบราติลาวาและแม่น้ำดานูแบบพาโนรามาได้ภาพสวยมาก5กิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวเช่นเดินชมความงามรอบลานปราสาทและประตูบารโร เข้าชมพิพิธภัณฑ์ภายในเดินเล่นถ่ายภาพวิวเมืองจากจุดชมวิวเดินจากปราสาทลงสู่เขตเมืองเก่าได้สะดวก to a beat out สนุกไหมครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ Goodbye